เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงอัญชนาทองแย้ม กุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจและการนอนหลับ โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการนอนในเด็ก ในเด็กเนี่ยจะมีการนอนต่างกับผู้ใหญ่ เด็กจะนอนปริมาณค่อนข้างมากกว่าผู้ใหญ่ เนื่องจากยังไม่สามารถรู้ช่วงเวลาระหว่างกลางวันและกลางคืนได้ เด็กทารกแรกเกิดจะนอนนานประมาณ 16-18 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็จะค่อยๆนอนกลางวันสั้นลง จนควบคุมได้ที่อายุ 4-6 ปี เด็กอายุ 4-6 ปีจะเข้าวัยอนุบาลจะเริ่มนอนกลางวันน้อยลงเหลือวันละ 1 ชั่วโมง จนควบคุมได้ที่อายุ 6 ปี หลังจากนั้นเริ่มเข้าสู่วัยประถมก็จะนอนสั้นลงสั้นลงอยู่ที่ 12-14 ชั่วโมง จนเข้าสู่วัยรุ่นจะนอนอยู่ที่ประมาณ 8-10 ชั่วโมง เท่าในผู้ใหญ่ ส่วนท่านอนในวัยเด็กที่เราแนะนำควรจะต้องนอนท่านอนหงาย เพื่อ เป็นการที่ไม่ให้เด็กมีภาวะขาดอากาศจากการอุดกั้นทางเดินหายใจ เนื่องจากเด็กยังควบคุมกล้ามเนื้อของร่างกายได้ไม่ดีนะคะ ก็ในกรณีนี้เนี่ยเราจะค่อนข้างแนะนำให้เป็นนอนหงายจะดีที่สุดสำหรับเด็ก
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719